มีคนมาจอดรถขวางหน้าอู่ครับทั้งสามคันเลยวันนี้ดูดิ เออ แล้วจะทำงานยังไงเนี่ย
ลุงสวัสดีครับ
มีคนมาจอดขวางอู่ทั้งสามคันเลย แล้วจะทำยังไงเนี่ยแล้วผมจะเข้าอู่ยังไงดูดิ
เข้าได้ด้วยบอก
ครับ แล้วพี่แล้วจอดขวางทั้งสามคันเลย จะไล่ออกก็ไม่ได้คนรู้จักกันทั้งนั้นเลยเดี๋ยวทำไงเนี่ย โอ้ย ไปหาหมอไหม ไอ้เมื่อกี้มีคนไปหาหมอแล้วเมื่อกี้น่ะ เนี่ยอยู่ห้องรถไปหาหมออยู่ เดินพงาบพงาบอยู่จะตายอยู่ รถหลวงครับใครๆก็จอดได้ครับตามสบาย เดี๋ยวเจอตะปูหลวงคอยดูอะ ปะยางครับปะยาง โอ้วันนี้วันศุกร์ รถเยอะเครียด เออ
อย่าเครียดอย่าเครียด
ตั้งแต่ ตั้งแต่เลื่อนตั้งแต่เลื่อนสถานะเป็นเจ้าหนี้เนี่ยมาทุกวันเลยนะ ไอตอนเป็นลูกหนี้ไม่มาเลยพอเป็นเจ้าหนี้เนี่ยมาทุกวันเลยนะ เอ้ยวันนี้วันพระห้ามทวงหนี้
ทำไมพระไม่กินข้าวอ่ะ
เออทวงหนี้ไม่ได้วันพระ สี่ประตูครับมีทุกยี่ห้อครับนิสสัน ไอฮอนด้า แล้วก็อีซู มีหมด ฝั่ง ฝั่งนู้นเรากรวยมาตั้งแล้วเอ้ย <laughs> นู้นฝั่งนู้นเรากรวยมาตั้งแล้ว
โอ้ยกลับไม่ได้แล้วตรงนั้น
ด้วยร้านฝั่งนู้นอ่ะเห็นไหม
รอไปก่อน
ไอ้จดขวางเรากรวยมาตั้งแล้วข้างอ่ะโอ้ย
ถูกเป็นผิด
<laughs>